สวัสดีค่ะทุกคน และแล้วเราก็เดินเข้ามาด้านในจนได้นะคะ แต่ว่ามันก็ต้องอ้อมไกลหน่อยนะ เราต้องไปเข้ามาจากทางบริเวณวัด หลวงพ่อมงคลบพิตรอะค่ะ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะคะ ก็ เล่นเอาได้เหงื่อเลยค่ะ แต่ว่าก็โอเค ก็เดินได้นะคะ เพราะว่าแดดก็ยังไม่ร้อนมาก ตรงที่กี้กำลังให้ทุกคนได้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ กี้กำลังจะบอกว่า เออเนาะ มันมันมันตื่นเต้นอะนะคะ กี้ไม่เคยเดินมาถึงตรงนี้นะคะ เต็มที่เนี่ยเวลาที่เราผ่านแถวๆถนนตรงนี้นะคะ เราก็จะไปในส่วนของวัดหน้าพระเมรุเอ่อวัด เอ่อธรรมิกราชใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดเราสวนไปทางด้านขวามือเนี่ยไอ้ซ้ายมือเนี่ย มันก็จะแบบวิ่งไปจนถึงบริเวณวัดหลวงพ่อมงคลบพิตรอะไรเงี้ย เพราะตรงนี้มันเป็นถนนเขาเรียก บริเวณแถวๆนี้เขาเรียกเอ่อหัวลอหัวแหลมอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นถนนที่ที่รถรอบเมืองวิ่ง แล้วก็รถส่วนตัวก็สามารถวิ่งตรงนี้ได้เป็นทางสัญจรนะคะ แล้วก็ เอ่อสิ่งที่กี้เห็นก็คือว่าตรงเนี้ยที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงเนี้ยนะคะ เขาคือพระที่นั่งสุริยาสน์อมรินทร์นะคะ ถ้าทุกคนได้ยินชื่อนี้ทุกคนก็จะนึกถึง พระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายของพระนครศรีอยุธยาก่อนที่เราจะเสียกรุงครั้งที่สองให้กับพม่าไป เมื่อตอนปี สองพันสามร้อยสิบ นะคะ ซึ่ง เป็นมันเป็นประวัติศาสตร์ที่มันจะต้องจดจำนะคะ คือ กี้มองว่าจริงๆแล้วคนอยุธยาเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งเด็กๆที่เรียนหนังสือประวัติศาสตร์อ่ะก็จะต้องรู้อยู่แล้วว่าอยุธยาเราเนี่ยคือกรุงแตกครั้งที่สองตอนปีเนี้ย สองพันสามร้อยสิบ แต่ว่า ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่อ่ะบางคนอาจจะไม่มีไม่มีเวลาหรือว่าไม่ได้ชอบในการที่จะอ่านหนังสือหรืออะไรมากมายนะคะ บางทีเขาก็จะดูจากละคร จากหนังจากอะไรอย่างนี้นะคะว่าเออเราเราได้มีพระมหากษัตริย์ที่ท่านทรง เขาเรียกอะไรล่ะ ปกปักรักษาบ้านเมืองของเรามาจนเรามีแผ่นดินอยู่ทุกวันเนี้ยนะคะ มากี่พระองค์แล้วมาตั้งแต่รุ่นไหนรุ่นไหนมาแล้วนะคะ แต่ว่าที่อยุธยาเนี่ยน่าจะเป็นที่ที่พูดถึงบ่อยๆ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องจากว่าอาณาจักรแห่งนี้มีกษัตริย์ปกครองถึงสามสิบสามพระองค์นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นในส่วนของพงศาวดารหรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมีการสืบค้นไปได้ถึงได้ค่อนข้างจะกว้างขวาง แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนกว่าในยุคที่มันเก่าไปกว่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่า กี้เองน่ะเป็นคนอยุธยาจริงๆนะคะกี้จะพูดเสมอว่ากี้เป็นคนอยุธยา เราภาคภูมิใจในจังหวัดของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะรู้เกี่ยวกับรากเหง้าของจังหวัดเรานะคะอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราแล้วจากกับคนที่เข้ามาชมคลิปของเราอย่างเงี้ยคือกี้ก็พยายามจะหาข้อมูลมาให้ทุกคนได้ได้ได้รู้ไปด้วยนะคะ กำลังจะบอกว่าพระที่นั่งสุริยาสน์อมรินทร์แห่งนี้นะคะเขาบอกว่าตามประวัติเนี่ย สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ทรงเคยใช้ที่เนี่ยนะคะเป็นที่ประทับตอนที่ท่านประชวรหนักๆนะคะ ตอนประมาณปลายๆรัชกาลของท่านแล้วล่ะนะคะท่านป่วยหนักก็เลยมาประทับที่พระที่นั่งสุริยาสน์อมรินทร์แห่งนี้นะคะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ย้ายไปที่พระที่นั่งเบญจรัตน์มหาปราสาทนะคะซึ่งอยู่ตรงไหนที่ก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆสืบค้นไปนะคะ ทีนี้สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยท่านก็เสด็จสวรรคตที่เมืองลพบุรีนะคะ ตอนนั้นก็ได้อัญเชิญพระศพ อัญเชิญพระบรมศพนะคะมาประดิษฐานเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลในพระที่นั่งสุริยาสน์อมรินทร์ที่นี่เหมือนกันนะคะก่อนการจัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพเนี่ย ก็คือแบบเอาศพมาไว้ที่นี่นะคะเอาแบบภาษาให้เข้าใจง่ายๆนะคะก่อนที่จะมีการถวายพระพระบรมศพนะคะ พระมหากษัตริย์พระองค์ต่อมาที่มาประทับที่ณพระที่นั่งแห่งนี้เนี่ยก็คือสมเด็จพระเจ้าเสือนะคะสมเด็จพระเจ้าเสือ และสมเด็จพระเจ้าเอกทัศนะคะพระเจ้าแผ่นดินองค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาที่พระนามว่าพระเจ้าเอกทัศเนี่ยก็คือจะมีชื่อ มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า สุริยาสน์อมรินทร์ นะคะ เอกสารโบราณสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรีก็ได้มีการระบุเอาไว้ด้วยว่าพระที่นั่งองค์นี้เนี่ยเป็นต้นแบบสำหรับงานก่อสร้างพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังที่กรุงเทพมหานครนะคะพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทก็อยู่ที่ วังหลวงในกรุงเทพอะค่ะนะคะในส่วนของกรุงเทพเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะที่นั่นก็ กี้ก็ยังไม่ได้ คือคือกรุงเทพนี่คงคงคงเดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆเลยล่ะค่ะนะคะช่วงนี้ขอเป็นในส่วนของอยุธยาแล้วก็ โซนภาคเหนือที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ก่อนนะคะ ก็สรุปง่ายๆก็คือว่าพระที่นั่งองค์นี้นะคะก็คือมี พระมหากษัตริย์เนี่ยมามาใช้พระที่นั่งแห่งนี้อยู่สี่สี่สี่พระองค์นะคะหลักๆก็คือมีสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะคะคือตอนก่อนที่ตอนท่านป่วยหนักท่านมาอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ สมเด็จพระนารายณ์นะคะตอนที่ท่านสวรรคตก็ เอาพระพระบรมศพเอามาไว้ที่นี่ก่อนนะคะก่อนที่จะ มีการถวายพระเพลิงศพนะคะแล้วก็องค์ต่อมาคือพระเจ้าเสือนะคะแล้วก็องค์สุดท้ายคือสมเด็จพระเจ้าเอกทัศ นะคะ พระเจ้าเอกทัศอย่างที่บอกว่าชื่อเต็มๆของท่านก็คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระที่นั่งสุริยาสน์อมรินทร์นะคะนั่นคือชื่อเต็มๆแต่ว่าเราจะรู้จักท่านในนามของพระเจ้าเอกทัศกันมากกว่าเพราะว่า คือจริงๆตามพงศาวดารนะคะหรือตามที่ ตามที่แบบมีข้อมูลบอกบอกต่อกันมานะเขาบอกว่าสมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์ท่านแบบคล้ายๆเหมือนพระเนตรท่าน พระเนตรท่านจะแบบใช้การได้ข้างเดียว อันนี้คือสิ่งที่ที่เราได้ยินได้ฟังมานะ แต่ว่ากี้ก็ยังไม่เคยเห็นหนังสือเขียนบอกเป็นเรื่องเป็นราว แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าจะ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ใช้ใช้ใช้ข้อมูลตรงไหนเป็นการอ้างอิง แต่ว่าที่มาที่ไปอะเอกทัศน์ก็หมายถึงคล้ายๆเหมือนแบบ ถ้าเหมาะถ้าแปลภาษาชาวบ้านเหมือนแบบว่าตาเดียวอะประมาณอย่างนั้นนะคะ แต่เราไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะคะ สมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีกล้องถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรนะคะ เราก็ไม่เคยเห็นรูปท่านด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราให้ดูมุมกว้างก่อนนะคะ เดี๋ยวกี้จะพาขึ้นไปเดินด้านบน เพราะว่าเป็นโชคดีมากนะคะ ที่เนี่ย ปกติแล้วเนี่ย เขาจะไม่ค่อยให้เราขึ้นไปด้านบนหรอก แต่ว่าไม่มีป้ายบอกแสดงว่าขึ้นได้ ก็จะพาทุกคนไปดูนะคะ แต่ก่อนจะพาทุกคนไปดูเนี่ย เดี๋ยวกี้จะให้ดูก่อนว่ารูปร่างเต็มๆของพระที่นั่งสุริยาสน์อมรินทร์ที่เขามีการสเก็ตไว้เนี่ย ก่อนหน้าที่จะเป็นอย่างที่เราเห็นณปัจจุบันเนี้ยมันเป็นยังไงมาก่อนนะคะ โอเคนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือรูปรูปของเอ่อพระที่นั่งสุริยาสน์อมรินทร์นะคะ ที่ทางศิลปากรเขาเหมือนเหมือนสเก็ตเอาไว้นะคะ มันจะเป็น เอ่อเป็นคล้ายๆเหมือนเป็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 นข้อมูลที่อยู่ทางด้านบริเวณหน้าโบราณสถานต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ รูปร่างเดิมๆมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมีที่นั่งพระที่นั่งองค์องค์องค์ใหญ่อยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะ ก็คือเขาเรียกอะไรนะ คือตัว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 พระที่นั่งเนี่ยก็คืออยู่อยู่ตรงตรงองค์จะใหญ่ๆนะคะ ก็คือมีมีหลังคาสี่ด้านเห็นไหมคะ มีหลังคาสี่ด้าน แล้วก็ยอดแหลมๆขึ้นไปแบบนั้นนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าก็จะมีเป็นเป็นศาลาเนี่ยค่ะ ดูใกล้ๆนะ เป็นศาลาเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ คือจริงๆแล้วปกติแล้วเนี่ยรูปแบบแบบนี้มันจะเหมือนกับตาม วัดทั่วๆไปหรือว่าที่เราเคยไปแบบบางวัดอะที่มันจะมีศาลาให้ให้นั่งก่อนตรงสองข้างทางแบบนี้นะคะ แล้วก็ถึงจะเดินเข้าไปด้านใน นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละช่วงเวลาของการสร้างเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบการก่อสร้างแตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นในดีเทลลึกๆอย่างเงี้ย กี้ขอแบบพูดในเรื่องที่พูดในสิ่งที่กี้มองว่ามันเออกี้เข้าใจแบบนั้นดีกว่านะคะ แล้วก็บางทีไปใช้คำบางอย่างที่เราเราก็ไม่มั่นใจหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะผิดพลาดไปมันจะไม่ดี เดี๋ยวเราเดินไปดูของจริงกันนะคะ